แตงโมใครครับ
อ้าว
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ
ลุงกับหลานใครจะพูดก่อนกันครับ
ครับผม ผมผมอยากจะถามท่านประธานสักนิดนะครับ
ยังไงครับ
แตงโมใครครับ
อ้าว แล้วแล้วท่านไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตอนชุลมุนครับท่านประธาน คือถ้าแตงโมใครเป็นเจ้าของก็มารับได้ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
อ๋อตอนแผ่นดินไหวมันมันกลิ้งไปหาท่านเหรอครับ
ครับท่านครับ
โอ้คนมีวาสนาอ่ะ
ท่านประธานครับ ไอ้แตงโมนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ ยังไงครับ
แต่นาฬิกาผมแม่งหาย หายไปเรือนหนึ่ง ท่านอย่าไหวบ่อยนะครับเอาเดี๋ยวกล้องดูด้วยว่านาฬิกาผมหายได้ยังไง
ครับครับเดี๋ยวท่านชวลิตอยู่อยู่ใกล้ๆพอรู้ไหมครับ
ขอขออนุญาตท่านประธานครับคือพอดีผมเป็นห่วงเพราะว่านาฬิกาท่านยืมคนอื่นมา ผมก็เลยเอามารักษาไว้ให้ครับช่วงชุลมุน <laughs> อยู่อยู่นี่ครับหลวงพ่อ
โอ้ ทำไมถึงคืน
เอาเอาเอามา
อย่าคืนเลยเพราะไอ้เนี่ยของปลอม
อ้าว ถึงว่าเบาๆ
แต่ถ้าของจริงอะหรือยืมมาเนี่ยนะ
<laughs> อ่า
ตายหมดแล้ว
เอา
สภาทอล์ค